ปุ๊ก K2 เปิดใจชีวิตไม่สวยหรูกว่าจะมีวันนี้ล้มลุกคลุกคลานไม่ท้อหนี้ท่วมหัว 40 ล้าน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมส้มซ่าคุยข่าวบันเทิงรายงานตัวอีกแล้วจ้า เรียกได้ว่าเป็นคนในแวดวงบันเทิงที่ชีวิตเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่กับดาราซุปตาหลายคนสำหรับปุ๊ก K2 ที่ชีวิตล้มลุกคลุกคลานจนมีวันนี้ได้แบบไม่น่าเชื่อค่ะ จากเด็กที่พ่อแม่ทิ้งอยู่ในสลัมการศึกษาไม่สูงเหมือนคนอื่นๆ แถมยังทำธุรกิจมีหนี้สินท่วมหัวเกือบ100 ล้านล่าสุดมีคนขุดคุยประวัติกำพืชของสาวปุ๊ก K2 ว่าที่เธอเป็นเซเลบริตี้เนี่ยแท้จริงชีวิตยังไม่ได้สวยหรูเอาซะเลยค่ะล่าสุดส้มซ่ามีโอกาสเจอตัวสาวปุ๊ก K2 ที่งานประกาศรางวัลเกียรติยศเพื่อคนบันเทิงสยามดาราสตาร์อวอร์ด 2016 สาวปุ๊กก็ได้ออกมาเปิดใจให้ฟังค่ะว่าตนเองเนี่ยเป็นเด็กในสลัมคลองเตยมาก่อนค่ะ การศึกษาก็ไม่สูงมากนักเหมือนคนอื่นๆ รับว่าตอนแรกที่มีคนขุดคุยประวัติมาเนี่ยค่อนข้างเสีย self มากเลยล่ะค่ะเพราะมีเพื่อนฝูงบางกลุ่มค่ะพอรู้ประวัติที่แท้จริงเนี่ยก็เลิกคบกันไปก็มีค่ะ แต่ก็พยายามตั้งสติแล้วก็นิ่งมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านธุรกิจที่ล้มละลายอยู่เนี่ยตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฟ้องร้องกันอยู่ค่ะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของสาวปุ๊ก K2 พูดถึงประเด็นในเรื่องนี้กันเลยจ้า
เต็มปากเลยใช่ไหมคะว่าเราแบบเหมือนในข่าวมันบอกว่าเรามาจากสลัมแล้วก็จบไม่สูงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ก็คือปุ๊กจบป.6 ค่ะ มาจากสลัมคลองเตยค่ะ แล้วก็มาทำงาน แต่ว่าสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเราจริงๆ ก็คือว่าเรามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเสีย self หรือนอยบ้างไหมคะว่าที่มีคนขุดประวัติเราออกมาอะไรอย่างเงี้ย
คือแรกๆรู้สึกแบบว่าเสียใจค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ที่ลุกขึ้นมากลับมาสู้ใหม่ก็คือเพื่อลูกทั้ง3คนค่ะ
แล้วความเป็นเซเลบของเราตอนนี้เหมือนเราก็มาเป็นเซเลบระดับหนึ่งแล้วทีนี้พอมีข่าวแบบนี้ออกไปเรามีผลกระทบต่อเราไหมคะแบบเพื่อนๆหรืออะไรมีแบบอุ๊ยเธออะไรอย่างงี้ไหมคะ
ก็จะมี2กลุ่มอะค่ะ กลุ่มแรกเขาก็จะแบบเหมือนประมาณรับไม่ได้ แล้วเขาก็จะแบบห่างหายเราไปนะคะ กลุ่มที่2ก็คือให้กำลังใจนะคะ แล้วก็แบบเหมือนมีมิตรภาพดีๆเหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็ไม่มีอิทธิพลอะไรต่อตัวเองมากค่ะ สิ่งที่แคร์ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนกับอยากจะทำให้สิ่งที่เราลุกขึ้นมาเนี่ยประสบความสำเร็จมากกว่าค่ะ
ส่วนตัวเรานอยไหมคะนอยไหมว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยต้องมีคนมามองเราแบบอี่กมุมหนึ่งอะไร
เอ อ ตอนแรกก็นอยนะคะตอนช่วงที่กลับขึ้นมาใหม่เนี่ยนอยมากค่ะแต่ว่าตอนหลังก็คือเหมือนกับว่าเรานิ่งมากขึ้นนะคะแล้วก็ได้สติมากขึ้นก็กลับมาทำธุรกิจใหม่อีกครั้งค่ะ
แต่เรียกได้ว่าสาวปุ๊ก K2 ของเราเนี่ยเป็นคนที่สู้ชีวิตจริงๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมกว่าจะมีวันนี้ได้เนี่ยชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ